ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ สี่สิบหก อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
ความว่าคือบรรดาผู้ที่มั่นใจว่าพวกเขาจะเป็นผู้ที่ได้พบกับองค์อภิบาลของพวกเขาอย่างแน่นอนและพวกเขาจะเป็นผู้ที่กลับคืนสู่พระองค์คำอธิบายของอายะนี้อายะนี้มีความสัมพันธ์กับอายะที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้คือ บรรดาผู้ที่วิงวอนขอความช่วยเหลือต่อพระองค์อัลลอฮ์พวกเขาอดทนและละหมาดอย่างสม่ำเสมอโดยพวกเขาเป็นผู้นอบน้อมและพระองค์อัลลอฮ์ได้สาธยายลักษณะของพวกเขาไว้ในอายะนี้ว่าพวกเขามั่นใจว่าจะได้พบกับพระองค์อัลลอฮ์ผู้เป็นองค์อภิบาลของพวกเขาในวันกิยามะห์ท่านอิบนุจาริดอัตตอบารีได้กล่าวไว้ในตัฟซีรของท่านว่าท่านมุฮัมมัดบินบัซซาร์เล่าให้เราฟังจากท่านอบูอาซิม เล่าให้เราฟังจากท่านซุฟยาน เล่าให้เราฟังจากท่านญาบิรจากมุจาฮิดกล่าวว่าทุกคำว่าซันในอัลกุรอานมีความหมายเดียวกับคำว่ายากีนแปลว่ามั่นใจ ท่านมุซันนาได้เล่าให้ฉันฟังโดยกล่าวว่าท่านอิสฮากเล่าให้เราฟังโดยกล่าวว่าท่านอบูดาวุดอัลฮาฟารีเล่าให้เราฟังจากท่านซุฟยาน จากท่านอิบนุอาบีนะจิฮ์จากท่านมุจาฮิดกล่าวว่าทุกคำว่าซันในอัลกุรอานมีความหมายเดียวกับคำว่าอิลแปลว่ารู้ตัฟซีรอัตตอบารีเล่มที่หนึ่งหน้าที่สองร้อยหกสิบสอง การให้ความหมายทั้งสองกรณีตามที่ท่านอิบนุจารีรได้นำมาแสดงนี้ไม่ค้านกัน ซึ่งเราจะพบความหมายในทำนองนี้ในอายะอื่นๆเช่นอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
ورأى المجرمون النار ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
ความว่าและบรรดาผู้ที่ทำความผิดได้เห็นไฟนรกพวกเขาก็แน่ใจว่าพวกเขาต้องตกลงไปในนั้นอย่างแน่นอนและพวกเขาไม่พบทางรอดจากมันไปได้เลยซูเราะห์อัลกะฮฟีอายะที่ห้าสิบสาม อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
ความว่าแท้จริงฉันมั่นใจว่าฉันจะได้พบบัญชีของฉันซูเราะห์อัลฮากะฮ์อายะที่ยี่สิบท่านอาบุลอาลียะห์ได้อธิบายข้อความที่ว่าและพวกเขาจะเป็นผู้ที่กลับคืนสู่พระองค์หมายถึงพวกเขามั่นใจว่าพวกเขาจะได้กลับไปพบกับองค์อภิบาลของพวกเขาในวันกิยามะห์แต่ก็มีนักวิชาการบางท่านกล่าวว่าหมายถึง พวกเขาจะได้กลับสู่ความตาย ท่านอิบนุจารีดอัตตอบารีกล่าวว่าการอธิบายของท่านอาบุลอาลียะห์นั้นชัดเจนกว่าเพราะพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวไว้ในอายะก่อนหน้านี้ในอายะที่ยี่สิบแปดว่า
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
ความว่าพวกเจ้าจะปฏิเสธการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ได้อย่างไรทั้งที่พวกเจ้าไม่ได้มีชีวิตมาก่อน แต่พระองค์ทรงทำให้พวกเจ้ามีชีวิตขึ้นมาแล้วก็ทำให้พวกเจ้าตายต่อมาก็ทำให้พวกเจ้ามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วพวกเจ้าจะถูกนำกลับไปยังพระองค์ ท่านอิบนุจาริดกล่าวว่า พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงแจ้งให้ทราบว่าแท้จริงที่กลับของพวกเขาสู่พระองค์หลังจากให้ฟื้นคืนชีพโดยให้พวกเขามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่ตายไปแล้วซึ่งไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยเกี่ยวกับวันกิยามะห์โปรดดูตัฟซีรอัตตอบารีเล่มที่หนึ่งหน้าที่สองร้อยหกสิบสี่